เอ้ ชุติมาโพสต์คลิปเลิกแฟนหนุ่มรุ่นลูกเพราะอะไรล่าสุดชัดเลยค่ะทำเอาหลายคนจับตามองความสัมพันธ์กับรักต่างวัยอย่างเอ้ ชุติมาค่ะกับแฟนหนุ่มรุ่นลูกฟร้อง ศุภกิจซึ่งทั้งคู่อายุห่างกันถึง31ปีและก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าความรักจะสั่นคลอนค่ะเมื่อระยะหลังทั้งคู่ไม่ได้ออกมาโพสต์รูปคู่หวานๆด้วยกันเลยในขณะเดียวกันทางด้านสาวเอ้ ชุติมาก็มาออกมาโพสต์รูปพร้อมกับแคปชั่นเศร้าๆอยู่บ่อยครั้งจนทำเอาหลายคนอดสงสัยในความสัมพันธ์ของเอ้ ชุติมาและฟร้อง ศุภกิจเลิกกันจริงหรือไม่และเมื่อเข้าไปส่องอินสตาแกรมของเอ้ ชุติมาค่ะ unfollow IG ของฟร้อง ศุภกิจและทางด้านฟร้องก็ unfollow เอเหมือนกันเป็นที่เรียบร้อยค่ะรวมไปถึงรูปคู่ที่ทั้งคู่เคยถ่ายด้วยกันเรียกได้ว่าลบหมดเกลี้ยงอินสตาแกรมเลยค่ะเรียกได้ว่าก็เป็นหลักฐานยืนยันนะคะว่าเอ้ ชุติมาเลิกกับฟร้อง ศุภกิจไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะล่าสุดทางด้านเอได้ออกมาโพสต์คลิปรวมกับต้อมรัชนีกรค่ะงานนี้ต้องบอกเลยค่ะคลิปนี้ชัดเลยจริงๆเอ้ ชุติมาเลิกแฟนหนุ่มรุ่นลูกเพราะว่าอะไรโดยบทสนทนาของเอและต้อมมีดังนี้ค่ะต้อมบอกว่ามีอะไรหนักอกหนักใจว่ามาเอบอกว่าผู้ชายมันงี่เง่าฉันก็เลยอยู่คนเดียวไม่รักดีต้อมบอกว่าปล่อยมันไปเอบอกว่าฉันสวยต้อมบอกฉันรวยมากเอบอกฉันเซ็กซี่ต้อมบอกฉันแซ่บเอบอกหมดคำจะพูดโหลโหลมีใครโสดไหมคะมีใครโสดไหมหาผู้ชายดีๆโสดๆมีไหมต้องบอกว่ารับสมัครด่วนอย่างไรก็ตามแล้วก็ต้องรอฟังจากปากของเอและฟร้องนะคะอย่างเป็นทางการอีกครั้งค่ะยังไงก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณแหล่งข้อมูลข่าวจากไทยนิวส์ออนไลน์ด้วยค่ะ